แย่แล้ว นั่นรถไฟบ๊อบปีศาจนี่นะอุ้ยมันกินตุ๊กแกเข้าไปด้วย เฮ้ย มันไม่ได้มีตัวเดียว มันมี3ตัวเลยอะทัน จัดการมันเลยโกโกวา นั่นไงนั่นไง บอกนะว่าไซเรนเฮดเมื่อกี้มันจับไดโนเสาร์ของเราไปอะ ว้ามันจับไดโนเสาร์อะเข้าไปอยู่ในเกมด้วยอะเฮ้ย อย่าบอกนะ ว่าพวกมันอะกำลังไล่ล่าไดโนเสาร์ของเราอะไม่นะ ทำยังไงดีนู่นไงทีวีแมนมาช่วยเราแล้ว จัดการมาเลยทีวีแมนโอ้ยสุดยอดไปเลยทีวีแมนปกป้องไดโนเสาร์แทนพวกเราด้วยนะ เจอนี่ไงพลังกาดเจอนี่ไงพิกกี้อุ้ยจัดการมาเลยคุณนักอย่างนั้น
Tun Viva Group แม่ติ๊กน้องทันทัน กับความสนุกสนานความบันเทิงแบบน่ารักสดใส ตามจินตนาการของเด็กๆ ฝากรับชมและกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
เฮ้ยทำไมเหมือนได้ยินเสียงตุ๊กแกอ่ะ ตุ๊กแกเหรอ แต่เสียงมันแปลกๆนะเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคนเฮ้ยทันมีที่บังคับด้วยอ่ะเฮ้ยบังคับอะไรอ่ะ
นี่แม่
อุ้ยโอ้รถแมคโคร
ผ่านหมดแล้ว
โอ้แต่ถ่านหมดแล้วเหรอเฮ้ยแต่เหมือนได้ยินเสียงรถอะไรสักอย่างน่าจะเป็นเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเป็นรถของไซเรนเฮดอ่ะเฮ้ย
ใช่ มันเป็นโคหรือเปล่า
ไม่นะ
อันนี้เปล่า
ไม่ใช่ ว่าได้ยินเสียงเหมือนรถไฟ แล้วก็ผสมกับเสียงตุ๊กแกอ่ะ จะมีรถไฟอะไรมาอยู่แถวนี้ล่ะแล้วก็ตุ๊กแกด้วยเหรอเฮ้ยเสียงเหมือนตุ๊กแกร้องเฮ้ยหรือว่าตุ๊กแกจะตกอยู่ในอันตรายเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยแม่ดูนู่น
เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วนั่นรถไฟบ๊อบปีศาจนี่นะเฮ้ยมันกินตุ๊กแกเข้าไปด้วยเฮ้ยทำไงดีเฮ้ยแย่แล้วทำยังไงดีล่ะ อุ้ยนั่นไงนั่นไงตุ๊กแกยักษ์อุ้ยอยู่ตรงนั้นอุ้ยมันมาอีกแล้วอุ้ยมันกินตุ๊กแกยักษ์ไปอีกแล้วอ่ะอุ้ยเจ้ารถไฟบ๊อบปีศาจอุ้ยแย่แล้วอ่ะอุ้ยมันร้ายกาจมากเลยอ่ะมันจับตุ๊กแกของเราไปกินแล้วอ่ะนั่นไงนั่นไง มันกินตุ๊กแกไปแล้วเฮ้ยทำยังไงดีเนี่ยแย่แล้ว เฮ้ยมันไม่ได้มีตัวเดียวมันมี3ตัวเลยอะทันเฮ้ยทำยังไงดี เฮ้ยดูสิดูสิเหมือนเสียงไดโนเสาร์ด้วยอะไม่ใช่ตุ๊กแกอย่างเดียวนะเนี่ยไดโนเสาร์ก็ตกอยู่ในอันตรายด้วยแย่แล้วทำยังไงดีล่ะเฮ้ยแล้วก็ได้ยินเหมือนเสียง ไซเรนเฮดใช่ไซเรนเฮดจริงๆด้วย นี่มันต้องร่วมมือกันแน่เลยรถไฟบ๊อบปีศาจแล้วก็พวกไซเรนเฮด เฮ้ยนู่นไงโกโกวามาช่วยเราแล้ว สุดยอดเลย จัดการมันเลยโกโกวา นั่นไงนั่นไง รถไฟบ๊อบปีศาจทั้งสองตัวหุยสุดยอดเลยโกโกวา เย้สำเร็จ
แม่มานู่นแล้ว
เฮ้ยมันมาทางนี้แล้วทำยังไงดี ลืมไปว่ามันมีกันทั้งหมด3ตัว เมื่อกี้โกโกวาเพิ่งจัดการมันไป2ตัวเองอะอุ้ยโกโกวาช่วยด้วย โกโกวา มันอยู่ทางนี้ มันหนีแล้วโกโกวาเร็วอุ้ยมันเดินย่องย่องย่องแสดงว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย โกโกวาเร็ว มันกำลังจะหนีแล้ว นั่นแหละอุ้ยโกโกวาจัดการได้ทันพอดีเลยอะอุ้ยนั่นแหละโกโกวา ตัวนี้มันร้าย มันเพิ่งกินตุ๊กแกยักษ์ของเรา เย้ สำเร็จ สุดยอดเลยอะโกโกวา เฮ้ยเจ๋ง เฮ้ย นั่นรถอะไรอะทำไมมีไดโนเสาร์ อย่าบอกนะ ว่าไซเรนเฮดเมื่อกี้มันจับไดโนเสาร์ของเราไปอะเฮ้ย
แม่คุณทักมานู่น
เฮ้ย คุณฮักมาช่วยเรา เย้ สุดยอด คราวนี้ต้องสำเร็จแน่ๆ พลังคุณฮักสุดยอดแล้วอ่ะ เย้ ว้าว สุดยอดไปเลยคุณฮัก คุณฮักจัดการทีเดียวลอยละเลี้ยวไปแล้ว เย
เย้
้
สำเร็จ
สำเร็จ สุดยอดเลยอะโอ้ยขอบคุณมากนะคุณฮัก สุดยอดไปเลย โอ้ bye bye คุณฮั
บ๊ายบาย
ก bye bye โกโกวาด้วยนะ
บ๊ายบาย
อุ้ย อุ้ยดูสิไดโนเสาร์ดีใจขอบคุณโกโกวาใหญ่เลยอะ โอเค ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊ก
ติดตาม
ได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ย บ๊ายบายไดโนเสาร์ปลอดภัยแล้วนะ โอ้ช่วงนี้ไม่รู้เป็นยังไงนะ พวก Skibidi Toilet อ่ะ มันชอบออกอาละวาดตลอดเลยอ่ะ อุ้ยอยู่ในเกมอ่ะ ก็ร้ายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ทันทันมาแล้ว หลังจากหายไปหลายวันนะ ช่องของเราเพราะว่าทันทันไม่สบายนะคะเนี่ย ตอนนี้แข็งแรงแล้วเฮ้ยไม่ได้ยินเหมือนเสียงสัตว์ประหลาด เฮ้ยสัตว์ประหลาดตัวใหม่ Skibidi Toilet ไง ไปตามหา Skibidi Toilet กัน ไปเร็ว ไปแล้วทันทันไปแล้วนู่นไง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 เอ้ยดูสิอุ้ยในเกม Skibidi Toilet อ่ะมันจับไดโนเสาร์อ่ะเข้าไปอยู่ในเกมด้วยอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าพวกมันอ่ะกำลังไล่ล่าไดโนเสาร์ของเราอ่ะไม่นะ
แม่ดูนู่น
เฮ้ยแย่แล้ว Skibidi Toilet อุ้ยแต่ว่าเหม็นอะเหม็นอื้อเหม็นอื้อจาก Skibidi Toilet อุ้ยทัน เฮ้ยแย่แล้ว Skibidi Toilet อ่ะมันไล่ล่าไดโนเสาร์คอยาวทำยังไงดีนู่นไง TV Man มาช่วยเราแล้วจัดการมาเลย TV Man โอ้ยสุดยอดไปเลย TV Man ปกป้องไดโนเสาร์แทนพวกเราด้วยนะโอ้ยไดโนเสาร์คอยาวจะปลอดภัยไหมเนี่ยจัดการมันเลยโอ้ยพวก Skibidi Toilet สุดยอดเลย TV Man อย่างนั้นแหละว้าว
แม่ดูนู่น
เฮ้ยนั่นมาไดโนเสาร์นี่นะเหล่าไดโนเสาร์กำลังโดน Skibidi Toilet ไล่ล่าเฮ้ยแย่แล้วทำยังไงดีทำยังไงดีไดโนเสาร์ทันดูดูดูโอ้ TV Man ตามมาช่วยพวกเราแล้วสุดยอดไปเลยอะจัดการมาเลย TV Man โอ้โหสุดยอดเจอนี่ไงพลังพิฆาตเจอนี่ไงอีกทีโอ้โหลอยไปแล้วอุ้ยลอยเข้าไปในเกมแล้วว่ะ TV Man ก็ตามมาจัดการมันเลย TV Man ไหนไหนไหนมันไปไหนกันหมดแล้ววะเฮ้ย
เจอแล้ว
มันหลบหนีอะอุ้ยแต่มันเอาไดโนเสาร์ของเรามาด้วยนั่นไงเพียบเลย
เต็มเลยด้วย ไม่มีน้อย
จัดการมันเลย
ไม่มีแค่น้อย
TV Man โอ้ยทำยังไงดีทำยังไงดีมันเข้าจู่โจมมันเข้าประชิดพวกเราทันแย่แล้วแย่แล้วอุ้ยนู่นอีกมาอีกเพียบเลยอะเฮ้ยอย่างนี้จะต่อกรกับมันไหวไหมเนี่ยอุ้ยดูดิ Cameraman ก็มาช่วยอุ้ย Cameraman Cameraman จัดการมันอุ้ยเพียบเลยเพียบเลยมาหลายตัวมากเลยอะโอ้ยแย่แบบเลยแบบเนี้ยทำไงอะ
แม่ดูนู่น
เฮ้ยนั่นคุณฮักมาช่วยเรานี่นะเฮ้ยสุดยอดไปเลย TV Man ก็ยังสู้กับไซเรนเฮดไม่ได้นะเนี่ยแล้วก็ Skibidi Toilet อีกต่างหากต้องได้คุณฮักมาช่วยแล้วเย้ อุ้ยจัดการไปเลยคุณฮักอย่างนั้นแหละคราวเดียวไปกันเรียบสุดยอดคุณฮักไดโนเสาร์ของเราปลอดภัยแล้ว โอ้สุดยอดสำเร็จสุดยอดไปเลยอะโอ้ขอบคุณมากนะคุณฮักบ๊ายบาย เย้ โอเคฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะ